การบรรยายเสียงเรื่องนี้เป็นเพียงตัวอย่างของนิยายต้นฉบับเท่านั้น อาจมีข้อผิดพลาดที่เกี่ยวกับภาษาชื่อตัวละครและเนื้อเรื่องมากมายสำหรับผู้ที่ต้องการความถูกต้อง โปรดซื้อลิขสิทธิ์ที่มีการให้บริการขอบคุณค่ะ
สนับสนุนและให้กำลังใจได้ที่ ธนาคารกรุงไทย 9852029681
ย้อนอดีตตอนที่ 198 ข้าวใหญ่ข้าวเล็ก เจิ้งท่านกำลังหมอบอยู่บนโซฟาโดยมีเสื่อไม้ไผ่รองอยู่ด้านล่าง เขาหาวออกมาพลิกตัวแล้วมองปฏิทินที่แขวนอยู่บนผนังในห้องรับแขก วันนี้ก็เดือนกรกฎาคมแล้ว ช่วงนี้พวกเสี่ยวโย่จือกับเจียวหยวนกำลังยุ่งอยู่กับการสอบปลายภาคใกล้จะปิดเทอมภาคฤดูร้อนเข้าเต็มที เพื่อที่จะได้มีวันหยุดแสนสบายหน่อยพวกเขาจึงต้องพยายามสอบให้ได้คะแนนดีๆ ส่วนการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเสร็จสิ้นไปนานแล้ว 2 สัปดาห์ก่อนตอนที่เจิ้งท่านออกไปเดินเล่นได้ผ่านตรงสถานที่ก่อสร้าง เขาเจอจงเหยียนดูอารมณ์ดีใช้ได้ คงสอบได้เป็นที่ค่อนข้างน่าพอใจหรือบางทีนี่อาจเป็นการสอบครั้งที่เด็กนั่นพอใจมากที่สุด ในช่วงหลายปีมานี้ก็เป็นได้ไม่ต้องหลบซ่อน ไม่ต้องกังวลเรื่องอื่นทำให้เต็มที่เป็นพอผลสอบออกในช่วงปลายเดือนมิถุนายนไม่รู้ว่าผลสอบของจงเหยียนเป็นอย่างไร ช่วงนี้เจิ้งท่านไม่ได้ออกไปไหนไกลส่วนใหญ่จะเดินเล่นในมหาวิทยาลัย หลายครอบครัวที่อยู่ในตึกนี้รู้ว่าข้าวดำของเอ้อเหมาตั้งท้อง แต่แมวก็ไม่เหมือนสุนัขมีความรู้สึกระแวงคนค่อนข้างมากกว่า จึงไม่มีใครไปดูบ่อยๆ มีบ้างที่ซื้ออะไรไปให้ข้าวดำกิน แม่เจียวหยวนก็เป็นแบบนั้นซื้อของไปให้บ้างหลายๆวันที่ช่วงนี้เจิ้งท่านไปดูมาแค่หนึ่งครั้งซึ่งก็ตามแม่เจียวหยวนไป สภาพของข้าวดำดูโอเคคนที่ไม่โอเคคือเอ้อเหมา เขาเหมือนอย่างกับคนบ้าขอบตาดำคล้ำไม่รู้ว่ากังวลอะไรนักหนา ต่อไปถ้าเมียจะคลอดลูกไม่นั่งกลุ้มติดต่อกัน10 เดือนเลยเหรอ เว่ยเหลิงกับฉินเทามาหาอยู่หลายครั้ง ไม่ได้เข้าบ้าน เอ้อเหมาไม่ให้เข้าหากมาพวกเขาก็จะออกไปหาที่กินข้าว แล้วคุยกันไม่ยอมให้เข้าไปรบกวนข้าวดำขณะที่เจิ้งท่านกำลังคิดว่าเมื่อไหร่ข้าวดำจะพาลูกๆออกไปข้างนอกนั้น หูของเขาก็ขยับจึงมองไปทางประตู ชาดำ ออกมากินอะไรเร็ว คนที่มาเคาะประตูคือเอ้อเหมา ช่วงนี้เวลาเว่ยเหลิงมาถึงแม้จะไม่ไปที่บ้านเอ้อเหมา แต่ก็จะเรียกเอ้อเหมากับเจิ้งท่านไปคุยที่สวน ที่อยู่ไม่ไกลจากที่พักฝั่งตะวันออกทุกครั้งจะถือของกินมาด้วย ในสวนมีม้านั่งหินโต๊ะหินนอกจากขี้นกเยอะแล้วนั่งที่นั่นก็นับว่าสบายอยู่ เจิ้งท่านกับเอ้อเหมาออกจากตึกเว่ยเหลิงรออยู่ที่หน้าตึกก่อนแล้ว เหมือนหลายครั้งที่ผ่านมาในมือถือถุงที่ภายในบรรจุอาหารและมีเบียร์เย็นๆ เมื่อไปถึงในสวนเช็ดขี้นกออกจากโต๊ะสองคนกับหนึ่งแมวก็นั่งลง เว่ยเหลิงวางชามแบบใช้ครั้งเดียวแล้วเอาพวกกับแกล้มวางลงไป ยังมีหนังเป็ดที่ซื้อมาจากหน้ามหาวิทยาลัยด้วย ในที่สุดเขาก็มั่นหมายและวางแผนจัดงานแต่งในเดือนตุลาคม มั่นแล้วหรอ งั้นถ้าผมมีเวลาจะไปเตรียมของขวัญชิ้นโตให้อ้อถือโอกาสซื้อนกยวนยางคู่หนึ่งส่งไปให้พวกพี่ด้วยเลย เอ้อเหมาพูด ไม่ นกยวนยางไม่ต้อง ก่อนหน้านี้เห็นในข่าวบอกว่านกยวนยางมันเปลี่ยนคู่ได้ ไม่ได้สวยงามอย่างที่คนพูดกัน เว่ยเหลิงตอบ งั้นผมไปทำภาพเหมือนให้พวกพี่แล้วกัน ก็ดีนะ เอะจริงสิข้าวดำยังไม่คลอดเหรอ เว่ยเหลิงมองเอ้อเหมาที่มีท่าทางเหมือนคนนอนไม่พอพลางถามขึ้น ช่วงนี้ผมก็เซ็งๆ ไหนว่า2 เดือนคลอด นี่ก็2 เดือนแล้วยังไม่เห็นมีวี่แววเลยผมโทรไปถามหมอแล้วหมอบอกว่าแมวบางตัวจะคลอดช้าหน่อย เกิน1 สัปดาห์ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อย หลายวันก่อนเพื่อนแมวตัวหนึ่งก็ตั้งท้อง65 วันถึงคลอด เว่ยเหลิงเบ้ปาก ในใจของเขารู้สึกว่าเอ้อเหมากังวลมากไป ก็แค่แมวไม่ใช่เหรอต้องขนาดนี้เลยเหรอไง พี่อย่าเพิ่งมีความสุขไป ไว้ถึงตอนแฟนพี่ตั้งท้องพี่หนักกว่าผมแน่ เอ้อเหมาพูด นั่นมันเมียฉัน ฉันก็ต้องกังวลเป็นธรรมดาแล้วนั่นมันเมียแกเหรอ ดูสภาพแกตอนนี้สิถ้าคนอื่นรู้เข้าคงตกใจจนตาทะลัก ไม่รู้มาก่อนเลยว่าแกชอบแมวขนาดนี้ เว่ยเหลิงนิ่งไปสักพักแล้วพูดเสริมขึ้น กลายเป็นทาสแมวไปแล้ว เอ้อเหมาทำเสียงฮึดฮัดออกมาแต่ก็ไม่ได้อธิบายอะไรนั่งกินไปเรื่อย เจิ้งท่านนั่งอยู่ข้างๆกินไปด้วยฟังทั้งสองคนคุยกันไปด้วย พูดกันถึงเรื่องปัญหาหลังจากที่ลูกแมวเกิดมาแล้ว ถ้าลูกแมวโตจะทำอย่างไร ให้คนอื่นหรือเลี้ยงไว้เอง เอ้อเหมายังไม่ได้คิดแต่คงไม่ขายแน่นอน และก็คงไม่เอาไปให้คนของศูนย์กลางสัตว์เลี้ยงไว้ถึงเวลาค่อยว่ากัน ถ้าลูกแมวโตแล้วข้าวดำอยากไล่พวกมันออกจากบ้านค่อยว่ากัน ถ้าไม่ไล่ผมก็จะเลี้ยงไว้เอง ชีห้องแคบๆแบบนั้นจะเลี้ยงแมวตั้ง3 ตัวเลยเหรอ ไม่อึดอัดเหรอไง เว่ยเหลิงไม่คิดว่านั่นเป็นความคิดที่ดี อีกอย่างใช่ว่าแมวทุกตัวจะเหมือนแมวดำ ตรงหน้านี้ถึงเวลาแมว3 ตัวร้องพร้อมกันเอ้อเหมาได้รำคาญตาย พอกินเสร็จดวงอาทิตย์ในยามบ่ายยังคงร้อนแรง เว่ยเหลิงกลับบริษัทไปแล้ววันนี้เขามีธุระต้องมาทำแถวนี้เลยแวะมาหามาคุยด้วย เมื่อรู้ว่าใกล้ถึงเวลาที่ข้าวดำคลอดคนที่ร้อนใจที่สุดของครอบครัวเจียวก็คือแม่เจียวหยวน ไปถามถึงสถานการณ์ของข้าวดำทุกวัน เจิ้งท่านเวลาอยู่บ้านก็คอยเงี่ยหูฟังเสียงจากชั้น3ถ้าเป็นเหมือนตอนปกติก็คงยังไม่คลอด แต่ละวันที่ผ่านไปเอ้อเหมายิ่งเหมือนคนเป็นโรคประสาทมากขึ้นวิ่งไปดูที่ห้องหนังสือบ่อยๆ เล่นเน็ตก็ไม่มีสมาธิวันๆโทรไปหาสัตวแพทย์เพื่อสอบถามหลายครั้งทั้งยังได้เรียกหมอมาดู ผลปรากฏว่าแค่หมอยืนอยู่ตรงปากประตูข้าวดำก็แยกเขี้ยวใส่ เอ้อเหมาจึงรีบให้หมอออกจากบ้านไปแต่สัตวแพทย์คนนั้นก็เก่งมากจริงๆถึงจะได้เห็นข้าวดำแค่ครู่เดียวแต่ก็ดูออกว่าไม่มีอะไรใหญ่โตคลอดช้าก็ไม่เป็นไรแมวแข็งแรงก็พอแล้วผ่านไปอีกหลายวันเอ้อเหมาลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำตอนเช้าด้วยสภาพที่ยังไม่ตื่นดีเมื่อคืนดูหนังผีเพื่อเบนความสนใจจนดึกไปหน่อยเช้าวันนี้เลยลุกไม่ขึ้นนี่ก็ลุกมาเพราะทนอั้นปัสสาวะต่อไม่ไหว หลังจากที่เดินสลึมสลือไปเข้าห้องน้ำเสร็จก็เดินไปที่ห้องหนังสือด้วยความเคยชินทุกเช้าหลังเข้าห้องน้ำเสร็จเขาจะต้องเดินไปดูที่ห้องหนังสือไม่อย่างนั้นต่อให้กลับไปนอนต่อเขาก็นอนไม่หลับแต่ทว่าพอจ้องไปจากที่ตาปรือๆลืมตาไม่เต็มที่เอ้อเหมาก็เบิกตาโพลงอาศัยแสงสว่างที่ลอดเข้ามาตามช่องผ้าม่านเพียงเล็กน้อยเอ้อเหมาเห็นกองเล็กๆที่มีสีต่างจากที่นอนแมวกับข้าวดำอยู่บนนั้นโวเอ้อเหมาตาสว่างทันทีเขาค่อยๆเข้าใกล้ที่นอนแมวอย่างระมัดระวังพอเดินไปได้หนึ่งก้าวก็นึกอะไรขึ้นมาได้จึงย่องออกไปวิ่งกลับไปหยิบถุงมือที่เตรียมไว้นานแล้วในห้องแล้วกลับไปที่ห้องหนังสืออีกครั้งข้าวดำคงเหนื่อยเลยนอนหลับเมื่อรู้สึกว่าเอ้อเหมาเข้าใกล้มันก็ขยับใบหูลืมตาเล็กน้อยมองเอ้อเหมาแล้วนอนต่อไม่เหมือนแมวบางตัวที่แสดงท่าทางระแวงเจ้าของซึ่งทำให้เอ้อเหมารู้สึกดีใจมากสมกับเป็นลูกสาวของเขาเอ้อเหมาลองยื่นมือไปแตะลูกแมวพอเห็นข้าวดำไม่มีปฏิกิริยาอะไรจึงกล้าที่จะอุ้มลูกแมวขึ้นมาดูแขนขาไม่ด้วนดูแข็งแรงดีใบหูเล็กๆที่มีขนขนุ่มไม่ได้ตั้งขึ้นมาได้ยินว่าต้องรอหลังจากนี้3 สัปดาห์ดวงตายังไม่ลืมขึ้นต้องรออีก1 สัปดาห์นี้เป็นแมว3สีบนหลังมีขนสีดำกับสีทองปกคลุมอยู่มากหน่อยตรงช่วงท้องเป็นขนสีขาวเอ้อเหมาดูตัวผู้ตัวเมียไม่เป็นยิ่งไปกว่านั้นนี่เป็นลูกแมวแต่ได้ยินว่าแมว3สีส่วนใหญ่จะเป็นตัวเมียข้าวดำได้ลูกสาวเขาลองสังเกตดูอย่างละเอียดลูกแมวมีขนาดเท่าฝ่ามือจากนั้นเขาก็จำได้ว่ามีอีกตัวจึงค่อยๆวางตัวนี้ลงเขาเคยอ่านในหนังสือถ้าได้กลิ่นคนบนตัวลูกแมวแม่แมวจะรู้สึกไม่คุ้นและจะไม่ให้นมบางตัวถึงขนาดกัดลูกแมวตายเลยก็มีดังนั้นเอ้อเหมาจึงเตรียมถุงมือเอาไว้ล่วงหน้าหนึ่งคือป้องกันกลิ่นของตัวเองติดลงบนตัวลูกแมวสองคือกลัวว่าจะเอาเชื้อโรคไปแพร่ให้ลูกแมวอย่างไรเสียปกติเขาก็ไม่ใช่คนรักความสะอาดเท่าไหร่จึงคิดว่าระวังไว้หน่อยจะดีกว่าตอนวางลูกแมวลงเอ้อเหมายังได้เอาไปถูกับตัวข้าวดำเบาๆต่อให้มีกลิ่นเขาติดมีกลิ่นแม่ทับลงไปก็คงได้เหมือนกันเขาเอาลูกแมวสามสีวางลงไปเอ้อเหมาดูบนที่นอนเมื่อครู่ไม่ได้สังเกตตอนนี้เพิ่งพบว่าขนของลูกแมวตัวที่สองคล้ายกับข้าวดำเป็นลายขาวดำเพียงแต่การจับกลุ่มของสีขนบนตัวแตกต่างกันนิดหน่อยเท่านั้นเอ้อเหมาค่อยๆหยิบลูกแมวขึ้นมาตัวนี้ก็สุขภาพแข็งแรง แต่ว่าพอเห็นหน้าตาของลูกแมวตัวนี้อยู่ๆเอ้อเหมาก็อารมณ์ไม่ดีขึ้นมาลูกแมวลายขาวดำตัวนี้ตรงปากมีไฝสีดำอยู่1เม็ดข้างปากของพีนัทก็มีไฝสีเหลืองอยู่1เม็ดตำแหน่งเดียวกันต่างกันแค่คนละสีแต่เอ้อเหมาเห็นมันแล้วก็จะนึกถึงพ่อตัวแสบของมันถึงแม้จะไม่ค่อยยินดีที่เห็นไฝตรงข้างปากของลูกแมวแต่เอ้อเหมาก็ยังคงเอาลูกแมววางกลับไปให้ข้าวดำอย่างระมัดระวังลูบตัวข้าวดำเล็กน้อยแล้วเตรียมออกจากห้องตอนลุกขึ้นเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าเมื่อคืนตอนข้าวดำคลอดเขาไม่ได้อยู่ด้วยไม่รู้ว่าตัวไหนคลอดออกมาก่อนแล้วตัวไหนเป็นข้าวใหญ่ล่ะเขามองดูแล้วก็รู้สึกว่าทั้งสองตัวขนาดพอๆกันไม่สามารถใช้เรื่องขนาดมาตัดสินได้แต่พอนึกถึงไฝที่ข้างปากของลูกแมวลายขาวดำตัวนั้นแล้วเอ้อเหมาจึงตัดสินใจให้มันเป็นข้าวเล็กแมว3-4เป็นข้าวใหญ่เขาตัดสินใจได้แล้วเอ้อเหมามองลูกแมวลายขาวดำที่กำลังกินนมพลางคิดในใจว่าทำไมแกถึงมีไฝออกมาได้นะถ้าไม่มีคงดีเลียนแบบส่วนไหนไม่เลียนดันมีไฝเหมือนกันเขาออกจากห้องหนังสือในใจของเขายังคงรู้สึกตื่นเต้นจึงกลับไปดูที่ห้องหนังสืออีกได้ยินว่าลูกแมวที่เพิ่งเกิดจะค่อนข้างกลัวแสงผ้าม่านในห้องปิดอยู่แบบนี้น่าจะโอเคแล้ววันนั้นเจิ้งท่านได้ยินเสียงผิดปกติจากห้องของเอ้อเหมาปกติเวลานี้เอ้อเหมายังคงนอนหลับสนิทอยู่ไม่เหมือนวันนี้ที่ดูขยันเดาได้ว่าลูกแมวน่าจะเกิดแล้วแต่วันรุ่งขึ้นเขาถึงตามแม่เจียวหยวนลงไปดูแม่เจียวหยวนไม่ได้เข้าไปในห้องหนังสือยืนดูอยู่ตรงหน้าประตูข้าวดำระแวงทุกคนนอกจากเอ้อเหมาแม้แต่เจิ้งท่านก็อย่าคิดจะเข้าไปใกล้ที่นอนมันแค่เข้าไปมันก็แยกเขี้ยวส่งเสียงขู่ในช่วงนี้ข้าวดำคงไม่ปล่อยให้ลูกแมวทั้งสองอยู่ห่างสายตาจะคอยวงเวียนอยู่แถวนั้นเอ้อเหมาเอาชามข้าวแมวย้ายไปในห้องหนังสือข้าวดำจะได้ไม่ต้องเดินไปไหนไกลมากสุดก็แค่ตอนไปขี้หรือยืดเส้นยืดสายมันถึงจะออกจากตรงนั้นไปครู่หนึ่งแต่ก็ไม่ไปไกลตอนที่เห็นไฝข้างปากของลูกแมวลายขาวดำเจิ้งท่านก็รู้สึกขำอยู่ในใจไฝนี้มันขึ้นได้แป๊ะจริงๆเหมือนพ่อมันเปียบเสี่ยวโย่จือกับเจียวหยวนก็อยากมาดูลูกแมวแต่แม่เจียวหยวนบอกให้รอไปอีกสักพักตอนนี้อย่าเพิ่งไปรบกวนพวกมันตอนที่เจิ้งท่านตามแม่เจียวหยวนไปเยี่ยมข้าวดำอีกครั้งก็ผ่านไปแล้ว1สัปดาห์ลูกแมวทั้งสองดูแข็งแรงกว่าตอนแรกเกิดเยอะมากแล้วขนบนตัวก็หนาขึ้นดวงตาเปิดขึ้นมาหน่อยแต่ยังไม่สุดเจิ้งท่านสังเกตเห็นว่าดวงตาของลูกแมวทั้งสองเป็นสีเทาอมฟ้าฟังแม่เจียวหยวนคุยกับเอ้อเหมาถึงได้รู้ว่าลูกแมวตอนเพิ่งลืมตาเป็นแบบนี้ทั้งหมดหลังจากเกิดได้ประมาณ3สัปดาห์ถึงจะเริ่มเปลี่ยนสีตอนนั้นถึงจะเป็นสีตาอย่างแท้จริง ย้อนอดีตตอนที่ 199 ครอบครัวกู้ เอ้อเหมาขังตัวเองคุยโทรศัพท์ในห้องนับตั้งแต่ข้าวใหญ่ข้าวเล็กเกิด ข้าวดำก็ดูแลลูกทั้งสองตัวอย่างดีทุกอย่างราบรื่น เอ้อเหมาจึงวางใจความวิตกกังวลก็ค่อยๆหายไปกลับสู่สภาวะปกติ คาดว่าช่วงนี้คงนัดเพื่อนออกไปเที่ยวอีกแล้วเจิ้งท่านเดินผ่านประตูที่ไม่ได้ปิดเข้าไปแล้วยืนมองที่นอนแมวอยู่ตรงปากประตูห้องหนังสือ ข้าวดำกำลังยืนกินข้าวอยู่ข้างนอก หลังจากที่มันสังเกตเห็นเจิ้งท่านก็แค่กวาดตามามอง แล้วไม่สนใจอีกแต่ถ้าเจิ้งท่านเดินเข้าไปในห้องมันจะต้องทำเสียงขู่แน่นอน ดังนั้นทุกครั้งเจิ้งท่านจึงแค่ยืนมองอยู่ตรงปากประตูด้วยความอยากรู้อยากเห็นไม่ได้เข้าไป ลูกแมวมีอายุ2 สัปดาห์แล้วช่วงนี้เริ่มมีฟันงอก ดูแข็งแรงเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นเวลาที่ข้าวดำไม่อยู่พวกมันจะปีนเล่นอยู่บนที่นอน บางครั้งมีปีนออกบ้างเอ้อเหมาเคยให้คนช่วยดู แมวลายขาวดำที่มีไฝเหมือนพีนัทเป็นตัวผู้ เอ้อเหมายังเคยเอาไปโพสต์ในบอร์ดสัตว์เลี้ยงอย่างภูมิใจด้วยว่าลูกสาวของเขานั้นคลอดแฝดชายหญิงออกมา ตรงพื้นนอกที่นอนมีการปูพรมไว้1ชั้น ซึ่งเอ้อเหมาตั้งใจเตรียมไว้โดยเฉพาะลูกแมวปีนออกมาจะได้ไม่ถูกพื้นเย็นๆ เขาคิดว่าต่อให้เป็นวันที่อากาศร้อนระอุก็ต้องคอยระวัง อย่างไรนี่ก็เป็นลูกแมวไม่ใช่แมวโต ตอนที่เจิ้งท่านไปถ่ายโฆษณาที่ศูนย์กลางสัตว์เลี้ยงก็เคยเห็นลูกแมวที่โต ไม่กี่สัปดาห์เมื่อเทียบกันแล้วคงเป็นเพราะยีนพิเศษในตัวท่านเซอร์แรงมาก ลูกแมวที่มีขนาด2 สัปดาห์2ตัวนี้จึงตัวใหญ่พอกับแมวที่อายุ3 สัปดาห์ อีกทั้งขนบนตัวยังหนาและยาวกว่าลูกแมวพันธุ์ขนสั้นที่อายุ3 สัปดาห์เสียอีก ซึ่งไม่ต่างจากพีนัทพ่อของพวกมันเท่าไหร่ ว่ากันว่าแมวพันธุ์ขนสั้นลืมตาไวกว่าแมวพันธุ์ขนยาวลูกแมว2ตัวนี้ไม่เพียงแต่จะลืมตาไวกว่าแมวตัวอื่น มันตัวใหญ่ทั้งยังปีนป่ายออกนอกที่นอนเก่งอีกด้วย เพียงแต่ตอนนี้ดูแล้วยังยืนไม่ค่อยตรงเวลาปีนป่ายขายังสั้นอยู่ ตอนที่เจิ้งท่านกำลังมองดูลูกแมวทั้งสองอยู่นั้นพวกมันเพิ่งตื่นและพบว่าข้าวดำไม่อยู่จึงเริ่มก่อกวนส่งเสียงร้อง พอไม่เห็นมีใครสนใจก็เริ่มเกาะขอบมองออกมาด้านนอก จากนั้นตัวหนึ่งก็ออกแรงจนกลิ้งออกมานอกที่นอนหล่นไปบนพรม ข้าวดำมองไปทางนั้นแล้วกินข้าวต่อคงชินกับเจ้าสองตัวนี้แล้ว ขณะที่ลูกแมวทั้งสองเดินโอนเอ็นอยู่บนพรมนั้น เจิ้งท่านก็คอยมองอยู่ใบหูของพวกมันยังไม่ตั้งดีแต่ก็ขยับเวลาได้ยินเสียงจากภายนอก หลังจากที่มองข้าวดำคาบลูกทั้งสองกลับเข้ารังไปแล้ว เจิ้งท่านก็ออกมาแล้วขึ้นบ้าน พรุ่งนี้แม่เจียวหยวนจะพาเสี่ยวโย่จือเจียวหยวนรวมถึงเจิ้งท่านออกจากเมืองชูหัวไปยังบ้านพ่อแม่ เพื่อใช้เวลาในช่วงปิดเทอมหน้าร้อนที่นั่นก่อนไปเจิ้งท่านได้มาดูลูกแมวทั้งสองตอนที่กลับมาอีกครั้งพวกมันคงวิ่งเล่นไปทั่วห้องได้แล้วแน่ ไม่รู้ว่าจะมีนิสัยเหมือนพ่อของพวกมันหรือเปล่า ถ้าต่อไปพวกมันยังอาศัยอยู่ในที่พักแห่งนี้ที่นี่คงหาความสงบได้ยากแต่ได้ยินว่าลูกแมวพอโตแล้วแม่แมวมักจะไล่ออกไปวันนั้นตอนที่ฟังเว่ยเหลิงกับเอ้อเหมาคุยกันเขายังคิดอยู่เลยว่าพื้นที่แถบนี้พีนัทคอยออกลาดตระเวนอยู่บ่อยๆถ้าไม่ใช่เพราะมีเจิ้งท่านคอยห้ามไว้พีนัทคงได้ตีกับเจ้าอ้วนแน่ถ้าอย่างนั้นหลังจากที่ลูกแมวทั้งสองโตแล้วระหว่างพ่อลูกจะมีเปิดศึกกันไหมจิตใต้สำนึกเรื่องอาณาเขตของแมวนั้นรุนแรงมากท่านเซอร์กับพีนัทจริงจังกับเรื่องนี้สุดๆลูกแมวที่สืบทอดสายเลือดของท่านเซอร์มีความเป็นไปได้สูงว่าไม่ใช่แมวที่เป็นมิตรเท่าไหร่นักว่ากันว่าในสนามรบไม่มีคำว่าพ่อลูกกฎแห่งธรรมชาติของสัตว์ตระกูลแมวไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นที่นี่หรือไม่บางทีเมื่อถึงตอนนั้นเอ้อเหมาคงเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเอาลูกแมวทั้งสองให้คนอื่นไปเมื่อถึงช่วงปิดเทอมเสี่ยวโย่จือกับเจียวหยวนก็นั่งทำการบ้านปิดเทอมอยู่ในบ้านทั้งวันรีบทำให้เสร็จจะได้ออกไปเล่นข้างนอกได้พวกเขาไม่อยากเอาการบ้านไปด้วยเพราะจะทำให้เล่นไม่สนุกสำหรับเสี่ยวโย่จือแล้วมากสุดก็แค่เว้นว่างการบ้านเรียงความกับงานเขียนไดอารี่ประจำวันไว้ถึงเวลาค่อยมาเขียนใส่ลงไปและตอนนี้เด็กๆก็ทำการบ้านจนใกล้เสร็จแล้วแม่เจียวหยวนก็ไม่มีธุระอะไรจึงโทรหาพ่อเพื่อบอกเวลาที่จะไปหาเช้าวันต่อมาแดดไม่จัดมากครอบครัวเจียวทั้ง3คนก็ถือสัมภาระที่จัดเสร็จแล้วลงจากตึกแม่เจียวหยวนได้เอารถไปตรวจเช็คสภาพมาเรียบร้อยแล้วพร้อมกับเติมน้ำมันเขาไม่อยากให้เด็กทั้งสองมาเกิดเรื่องอะไรขึ้นเพราะปัญหารถแอร์ในรถถูกเปิดเจิ้งท่านนั่งตรงที่นั่งข้างคนขับเสี่ยวโย่จือกับเจียวหยวนนั่งเบาะหลังเตรียมเล่นหมากรุกสัตว์กันเจิ้งท่านหลับไปหนึ่งงีบตอนที่เขามองออกไปข้างนอกอีกครั้งก็พบว่าได้ลงทางด่วนมาแล้วด้านนอกเต็มไปด้วยบ่อน้ำมากมายแถวนี้มีการขุดบ่อน้ำค่อนข้างเยอะได้ยินว่ามีชาวประมงอยู่เกือบ 4,000 จึงจะเห็นได้ว่าพื้นที่รวมของบ่อปลาที่นี่ใหญ่มากนอกจากปลาดำปลากินหญ้าปลาเกล็ดเงินและปลาหัวโต4ชนิดนี้ที่นิยมเลี้ยงกันแล้วยังมีปลากระพงจีนปลาไหลสีทองตะภาพกุ้งปูเป็นต้นอย่างไรเจิ้งท่านมาที่นี่ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องที่จะไม่ได้กินปลานอกจากจะมีชื่อเสียงเรื่องการทำประมงแล้วที่นี่ยังมีแปลงเกษตรทดลองบางครั้งผลไม้ที่ใกล้ได้ออกสู่ตลาดก็สามารถหากินได้ก่อนจากที่นี่หลายคนที่นี่อาศัยการทำธุรกิจโดยใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำจนร่ำรวยตอนนี้เส้นทางในหมู่บ้านหลายจุดได้รับการซ่อมแซมจนดีแล้วดังนั้นเจิ้งท่านจึงหลับมาได้จนถึงตอนนี้ไม่ตื่นเพราะทางขรุขระดูนั่นสิมีคนกำลังจับปลาเจียวหยวนเลิกเล่นหมากรุกแล้วชี้ไปทางด้านนอกพลางพูดขึ้นเขาชอบมาที่นี่เพราะจะได้ตกปลาจับกุ้งเจิ้งท่านเห็นตรงบ่อน้ำมีคนกำลังจับปลาคงจะลำเลียงไปที่อื่นเพราะด้านข้างมีรถบรรทุกจอดอยู่นั่งดีๆแม่เจียวหยวนดุเจียวหยวนจึงนั่งเฉยๆเอาแค่หน้าไปแนบกับหน้าต่างรถมองไปด้านนอกตรงนั้นมีเด็กๆในหมู่บ้านหลายคนกำลังช่วยงานอยู่รอบๆไม่รู้ว่าทำอะไรเจียวหยวนไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เสี่ยวโย่จือเองก็สงสัยถึงแม้ไม่พูดออกมาแต่ก็ดูได้จากสายตาตากับยายของเจียวหยวนรออยู่ที่หน้าประตูนานแล้วพอเห็นรถมาก็ยิ้มจนตาหยี เจิ้งท่านมองดูก็เห็นข้างกายของสองตายายมีสุนัขสายพันธุ์บ้านๆตามมาหนึ่งตัวหลังสีดำหน้าอกกับช่วงขามีสีขาวและที่น่าตลกก็คือตรงขนคิ้วของสุนัขตัวนี้มีจุดขาวๆ2จุดตอนช่วงตรุษจีนที่เจิ้งท่านมาที่นี่ไม่เคยเห็นสุนัขตัวนี้ต้องเอามาเลี้ยงหลังตรุษจีนผ่านไปแล้วแน่ๆดูแล้วยังไม่โตเต็มที่คึกคักเอาการพอมันเห็นรถวิ่งเข้ามาก็ถอยไปด้านหลังของชายชราแต่ไม่ได้มีท่าทางหวาดกลัวมันจ้องด้วยความอยากรู้อยากเห็นพอเห็นแม่เจียวหยวนกับเจียวหยวนคนชราทั้งสองก็ดีใจมากโดยเฉพาะเสี่ยวโย่จือเมื่อชายชราเห็นเด็กน้อยลงจากรถก็รีบเข้าไปอุ้มเสี่ยวโย่จือขึ้นมา หนักขึ้นเสี่ยวโย่จือของพวกเราโตขึ้นอีกแล้วหลังจากเจิ้งท่านลงรถไปสุนัขตัวขนาดกลางที่เดิมทีอยู่ข้างหลังของชายชราก็เอาแต่เห่าใส่เขาแล้วพุ่งเข้ามาอย่างดุดันแต่กลับหยุดกระทันหันตอนที่อยู่ห่างจากเจิ้งท่าน20 เซนติเมตรไม่กัดไม่เห่าต่อเจิ้งท่านมองสุนัขตรงหน้าพอเห็นขนคิ้วพลางคิดในใจเครื่องหน้ามันนี้เต็มจริงๆหลังจอดรถดีแล้วพวกเขาก็ถูกชายชราพาเข้าบ้านมีการจัดเตรียมห้องไว้เรียบร้อยแล้วอาทิตย์ที่แล้วแม่เขาจัดการไล่แมงออกไปให้แล้วหน้าร้อนพวกยุงกับแมลงเยอะบางครั้งมีงูด้วยแต่วางใจได้พ่อป้องกันไว้แล้วโย่จือไม่ต้องกลัวนะชายชราจูงมือเสี่ยวโย่จือเดียนไปข้างหน้าคำพูดส่วนแรกพูดกับเจียวหยวนคำพูดส่วนหลังพูดกับเด็กน้อยเจิ้งท่านมองเจียวหยวนเด็กคนนี้ไม่สนใจที่ตามีท่าทางลำเอียงเลยสักนิดสายตาเปล่งประกาย ยามมองไปที่อุปกรณ์จับปลาที่อยู่ในบ้านถ้าไม่ติดที่แม่ยืนอยู่ข้างๆหลักก็เด็กคนนี้คงพุ่งไปหยิบมาเล่นแล้วสุนัขที่ชายชราเลี้ยงไว้มีชื่อว่าเอ้อถงยายเจียวหยวนบอกว่าตอนนั้นเห็นขนคิ้วมันตลกดีเหมือนตัวเอ้อถงในไพ่นกกระจอกเลยให้มันใช้ชื่อนี้พอได้ยินชื่อเอ้อถงเจิ้งท่านก็อดคิดไม่ได้ว่าไม่ใช่เอาคำว่าทึมกับถังข้าวมารวมกันเหรอเวลานี้เอ้อถงไม่จับจ้องไปที่เจิ้งท่านแล้วมีคนแปลกหน้ามา3คนหลังจากที่ส่งเสียงเห่าในตอนแรกจนถูกชายชราดุไปมันก็ไม่เห่าอีกคงรู้แล้วว่าคนที่มาไม่ใช่คนเลวต้องดูแลอย่างใกล้ชิดหลังจากนั้นมันก็ตามหน้าตามหลังหางที่ม้วนอยู่กระดิกไปมาอย่างสนุกสนานยายเจียวหยวนล้างองุ่นมาให้กินเป็นของที่มีคนเอามาให้เมื่อ2 วันก่อนสองตายายเสียดายที่จะกินอยากเก็บเอาไว้ให้พวกแม่เจียวหยวนที่มาวันนี้และยังมีผลไม้จากแปลงเกษตรทดลองที่เพิ่งวางขายในตลาดในปีนี้ที่ถูกล้างเอามาวางในตะกร้าด้วยกันชายชราเคยทำงานให้ชุมชนหลังเกษียณแล้วก็ยังพอมีอิทธิพลในหมู่บ้านอยู่บ้างรู้จักคนไม่น้อยและประโยคติดปากของชายชราก็คืออายุปูนนี้แล้วมีบัตรธนาคารจะมีประโยชน์อะไรบางครั้งมันก็ต้องพึ่งบารมีกันบ้าง ดังนั้นชายชราจึงให้ความสำคัญกับเรื่องเกียรติมากมักจะคุยโม้ต่อหน้าลูกสาวบ่อยๆชีวิตนี้เขามีลูกสาวแค่2 คนเรื่องที่ลูกสาวคนเล็กเคยทำเขาไม่มีหน้าจะหยิบยกขึ้นมาพูดในหมู่บ้าน คนในหมู่บ้านรู้แค่ว่าลูกสาวคนเล็กของตากู้ไปทำงานหาเงินอยู่เมืองนอกหลานสาวใช้แส้ของแม่ตากู้เอ็นดูหลานสาวคนนี้มาตลอดให้เสี่ยวโย่จือเรียกปู่คนที่ไม่รู้คิดว่าตากู้แต่งลูกเขยเข้าบ้าน หลังจากที่มาถึงแล้วก็พักผ่อนกัน1 วันเจียวหยวนทนไม่ไหวอีกต่อไปจะออกไปเล่นข้างนอกชายชราเอาพลั่วอันเล็กให้เด็กๆถือถังพลาสติก1 ใบไปขุดไส้เดือนที่หลังบ้านเจิ้งท่านยืนอยู่ข้างๆมองดูพวกเขาขุดหาไส้เดือนตอนแรกเสี่ยวโย่จือดูกลัวๆแต่ก็ค่อยๆผ่อนคลายขุดลงไป 2-3 ทีก็เห็นไส้เดือนโผล่ก็เอามือไปจับขึ้นมาโยนใส่ถังพลาสติกหลังจากที่ได้ไส้เดือนประมาณหนึ่งแล้วชายชราก็เอาหมวกฟางให้เด็กๆคนละใบหาคันเบ็ดไม้ที่ขนาดยาวพอดีพวกเส้นได้ที่ไม่ได้ใช้มานานในบ้านก็ถูกรื้อออกมาขนาดที่ใช้ไม่ยาวมากเอามาผูกกับคันเบ็ดไม้แล้วเดินไปที่บ่อน้ำบ่อขนาดไม่ใหญ่เมื่อก่อนเป็นบ่อเลี้ยงปลาต่อมามีการถมดินบางส่วนไม่มีคนมายุ่งที่นี่ไม่รู้ว่ามีกุ้งมาโตในนี้มากมายตั้งแต่เมื่อไหร่เด็กบางคนในหมู่บ้านชอบมาตกกุ้งที่นี่ตอนหน้าร้อนข้างบ่อมีต้นไม้ที่ใช้เป็นที่บังแดดได้ชายชราผูกไส้เดือนให้เด็กๆนี่เป็นวิธีตกกุ้งที่เด็กในหมู่บ้านใช้บ่อยๆไม่มีอะไรมากตกได้ก็ดีแทบจะไม่มีต้นทุนเลยสักนิดเจียวหยวนมีประสบการณ์ไม่ต้องให้ตาบอกเยอะเขาหยิบคันเบ็ดได้ก็เริ่มเลย ดังนั้นชายชราจึงสอนแค่เสี่ยวโย่จือด้านข้างยังมีสวิงเตรียมเอาไว้ด้วยใครๆก็บอกว่าพวกกุ้งค่อนข้างโง่เจิ้งท่านก็คิดแบบนั้นจุดที่เจียวหยวนหย่อนเบ็ดไม่ลึกอย่างไรคันเบ็ดไม้ก็ยาวแค่ประมาณ1 เมตรเส้นได้ก็ไม่ยาวเจิ้งท่านเห็นไส้เดือนที่ถูกผูกอยู่ปลายเชือกดิ้นไปมาในน้ำจากนั้นแค่ครู่เดียวก็มีกุ้งตัวหนึ่งเข้ามาใกล้ เขาเห็นท่าทางมันที่เอาก้ามหนีบหนีบไส้เดือนตอนที่เจียวหยวนกระตุกคันเบ็ดขึ้นกุ้งตัวนั้นก็ยังไม่ปล่อยเจิ้งท่านเดินไปที่ข้างถังเขามองกุ้งตัวที่เจียวหยวนเพิ่งตกได้มันยกก้ามที่ขนาดไม่ใหญ่ขึ้นมาทางเจิ้งท่านเขาทำเสียงหือทางจมูกโง่จริงรอถูกกินไปเถอะแน่นอนว่ากุ้งไม่ได้เหมือนกันหมดมีบ้างตัวที่ว่องไวโดยเฉพาะตัวที่ค่อนข้างแก่เจิ้งท่านนั่งมองดูพวกเขาตกกุ้งอยู่สักพักก็เริ่มรู้สึกเบื่อเขาเองก็ลงมือตกบ้างไม่ได้ทำได้แค่นั่งมองอยู่ข้างๆเขามองไปรอบๆเตรียมจะออกไปเดินเล่นอย่าไปไหนไกลนะเสี่ยวโย่จือกำชับแล้วนิ่งไปสักพักจึงพูดต่ออย่าก่อเรื่องเจิ้งท่านได้แต่คิดว่าทำไมชอบพูดประโยคแบบนี้กับเขากันจัง ตอนต่อไป ย้อนอดีตตอนที่200แมวตัวนั้นกำลังแกล้งเขา
กดติดตามและให้กำลังใจได้ที่เจียเจี๋ย เล่าเรื่อง ขอบคุณที่เข้ามารับฟังค่ะ